สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel แกมนะคะ ก็วันนี้เนี่ยแกมจะมาทำเห่อของอื่นๆนะคะ มีคนขอเข้ามาว่าอยากดูจากญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นแกมเนี่ยแกมเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยนะคะ แกมก็เลยจะเอาของอื่นๆจากประเทศไทยมารวมด้วย เนื่องจากว่าแกมได้ทำวิดีโอเห่อของเครื่องสำอางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรามาดูกันก่อนเลยว่าเราได้อะไรจากญี่ปุ่นมากันบ้างนะคะ น้องแกมให้อันนี้แกมมาค่ะ นี่ เสื้อโค้ทที่แบบตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะออกแนวขนขนนิดนึงแล้วข้างล่างก็จะเป็นกำมะหยี่นะคะ ถ้าใครเคยเข้าไปเช็คอินสตาแกรมของแกมหรือว่าตามอินสตาแกรมแกมอยู่จะเห็นว่าแกมใส่เสื้อตัวนี้นะถ้าเป็นคนที่แบบมีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อยใส่เสื้อตัวนี้จะดูแบบดูตันมากแกมว่าแกมคงดูตันมากแล้วแกมดูเตี้ยมากด้วยนะคะ เพราะว่าขนาดแม่แกมใส่แล้วแม่แกมผอมกว่าแกมอีกนะ ใส่แล้วแม่ยังดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดูแบบมีเนื้อมีหนังอะเพราะฉะนั้นใส่อันนี้มันจะดูแบบไม่ได้ละหงมากอะนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงแต่ว่าโอเคอยู่ได้มานะคะ ต่อไปเป็นของที่แกมซื้อมาจากชิบูย่า109 นะคะจำชั้นไม่ได้จริงๆไม่แน่ใจว่าชั้น 3 หรือว่าชั้น 4 มันจะเป็นร้านน่ารักน่ารักแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคิคุแบบฟรุ้งฟริ้งมากเลย ไปเจอเสื้อตัวนี้มา นี่ ฟริ้งมากบอกเลยคือฟริ้งอะเห็นแล้วแบบอยากได้ประมาณแบบ700กว่าบาท 790 อะไรแบบเนี้ยนะคะจุดประสงค์การไปญี่ปุ่นครั้งนี้คือขออะไรก็ได้ที่แบบเป็นสีสันเป็นสีชมพูอะอยากได้อะไรที่เป็นสีสีอะปกติแกมอยู่ไทยก็ยังใส่เสื้อที่ว่าดูมีสีสันบ้างอะไรบ้างอะนะคะ แต่ว่าอยู่ที่นี่เนี่ยมันไม่มีเสื้อผ้าสีสีแบบนี้ขายเลยเขาจะเป็นเสื้อผ้าแบบคลุมโทนอะแบบสีเทาบ้าง สีดำบ้าง แบบส่วนใหญ่จะออกแนวเป็นอย่างนั้นมากกว่า คือถ้ามีก็คือชมพูแบบชมพูอ่อนๆ หรือว่าชมพูตุ่นๆ จะไม่มีเป็นงานแบบนี้ออกมานะจ๊ะนะคะ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่ว่าเพิ่มความฟรุ้งฟริ้งให้กับชีวิตนะ ก็คือเสื้อคลุมตัวนี้นั่นเอง แกมว่าแกมใส่ตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมือนจะดูตัวเล็กไปกว่าตัวแกมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ออกกำลังกายแกมก็ไม่แน่ใจว่าตัวแกมจะเล็กไปกว่านี้ไหมนะคะ ถ้าเล็กไปกว่านี้ก็อาจจะใส่ตัวนี้สวยก็ได้ ถ้าไม่สวยเดี๋ยวเอากลับบ้านแล้วก็ไปแจกคนอื่นเขานะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ที่ไทยมีไหม แต่ว่าที่อังกฤษมี นี่ มันจะเป็นเสื้อคลุมแบบคล้ายๆเสื้อคลุมกันฝนนะคะ สีเขาจะเป็นสีครีมครีมเห็นแล้วแบบสวยมาก ใส่แล้วดูผอมมากเลยแป๊บหนึ่งแกมยืนให้ดู ดึงให้มันแบบรัดๆเข้ามาให้มันเข้ากับตัวเราได้ แต่แกมชอบสีที่ซื้อมาเนี่ยมันน่ารักดี นี่ อีกตัวหนึ่งมาจากซาร่าเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ เท่าที่แกมเห็นมีขายที่ไทยนะแกมเห็นเขาใส่อยู่ในหุ่นนะคะมันจะเป็นกระโปรงยาวๆ แกมเคยถ่ายรูปไว้ใน Instagram เหมือนกันมันจะเป็นกระโปรงยาวๆแบบนี้จะออกแนวแบบดูเหมือนคล้ายๆชุดนอนนิดนึงมันจะมีแกมจำได้ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าจะมีเสื้อเป็นผ้าอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆชุดนอนออกมาแต่อันนั้นจะเป็นของรันเวย์จำรันเวย์ไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นของอะไรแล้วสักพักเนี่ยซาร่าก็ทำอันนี้ออกมาน่าจะหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะหลังจากรันเวย์นั้นนะคะก็มันจะเป็นเสื้อแบบคล้ายๆชุดนอนอย่างงี้ นี่ชอบข้างล่างมากเพราะว่าข้างล่างผ่า แบบยาวมาก เป็นกระโปรงที่แบบใส่แล้วยาวมากเพื่อนๆสามารถไปดู Instagram กันได้แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่สามารถแบบโชว์ ให้เห็นคือเสื้อของฟิลล่านะคะไปเจอที่ห้างอีออนนะ ก็น้องแกบอกว่าเจ้าฟิลล่าเนี่ยมันก็จะขายอยู่ในตามแบบช็อปเสื้อผ้าแบบ collaborate กับ เขาเรียกว่าอะไรอะร้านเสื้อผ้าค่ะเช่นเดียวกันกับที่อังกฤษนะคะเนี่ยสามารถเห็นได้ในพวก Urban Outfitters หรือว่าในเว็บอย่างเช่นเว็บ ASOS อย่างเงี้ยค่ะก็มีขายเราซื้อเสื้อตัวนี้มานี่ ตัวนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยก็จะเป็นเสื้อยืดธรรมดาแกว่าอันนี้เนี่ยใส่แล้ว ก็ดูแบบ มันเนื่องจากว่ามันสั้นใช่ปะมันจะทำให้เราดูตัวสั้นๆนิดนึงที่ญี่ปุ่นก็จะจบแล้วได้กระเป๋ามาใบหนึ่งนะคะเป็นกระเป๋าของ MCM ซึ่งบอกเลยว่าไม่ควรซื้อที่ญี่ปุ่น เพราะมันแพงกว่าที่อื่น มันจะเป็น MCM รุ่นเนี่ย รุ่นที่มีปักหมุดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เป็นข้างหลังเป็นอย่างนี้ ข้างในถือว่าหนังดีแต่ว่าซิปเปิดยากมากแล้วก็ซิปค่อนข้างที่จะหนานะคะ นี่ให้ดูข้างใน <coughs> แกมบอกเลยว่าคนอยากได้ MCM แล้วอยากจะพก MCM ออกจากบ้านทุกวันเพื่อคิดว่ามันจะคุ้มเนี่ยแกมว่ามันค่อนข้างที่จะลำบาก ต่อการเขาเรียกว่าอะไรอะการ backpack อะกระเป๋าที่แกมมีเป็นกระเป๋า Kipling ที่สะพายหลังอะค่ะอันนั้นเนี่ยสบายกว่าเพราะว่ามันเป็นผ้าแล้วมันเบา MCM ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากอะแต่เทียบกับกระเป๋า Kipling ที่เป็นผ้า Kipling สบายกว่าเยอะเลยเวลาถือไปไหนมาไหนแล้วก็หยิบของได้ง่ายกว่านะคะสนใจ MCM อยู่ไม่ควรซื้อที่อังกฤษไม่ควรซื้อที่ญี่ปุ่นควรซื้อที่เกาหลี หรือไม่ก็ที่อเมริกาที่อเมริกาแกมเช็คราคาดูแล้วถูกกว่าที่อังกฤษเยอะมากเพราะว่าที่อังกฤษภาษีมันสูงกว่าที่ไทยอีกอะคิดดู ของที่ญี่ปุ่นหมดไปแล้วนะคะมาดูของที่ประเทศไทยบ้างดีกว่าที่ประเทศไทยได้เสื้อตัวนี้มาโบนันซ่ามั้งร้านข้างล่างค่ะมันจะเป็นเสื้อแบบยาวๆนี่ก็เหมือนแบบเป็นกระโปรงอะค่ะแกมชอบมันเพราะว่ามันเป็นสี ชมพูดี แล้วก็เป็นรูปกระต่ายเล็กซื้อมาตัวละประมาณ 490 บาทไม่แพง แต่ว่าตรงเอวเนี่ยช่วงสะโพกเนี่ยมันจะติดๆนิดนึง แต่ก็สามารถใส่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวไงแกมใส่เสื้อคลุมไว้อยู่แล้วนะก็มีกระโปรงที่ซื้อมาแล้วค่อนข้างที่จะฟิต แต่ว่าอย่างที่แกมบอกเนื่องจากว่าช่วงนี้แกมกับออกกำลังกายใช่ไหมน้ำหนักแกมอาจจะลงก็อาจจะใส่ตัวนี้แล้วแบบดูเพรียวมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ใส่แล้วมันจะดูแบบตันๆเตี้ยๆนิดนึงนะคะ นี่กระโปรงเป็นอย่างนี้ น่ารักนะ คือมันก็ไม่เชิงเป็นกระโปรงหรอก เพราะว่ามันเป็นแบบกางเกงข้างใน เนี่ยมันเป็นกางเกงอย่างเงี้ยข้างในประมาณ490 450 เหมือนกัน คนที่จะไปต่างประเทศเนี่ย อันนี้เนี่ยแนะนำมากเลย มันเป็นแบบคล้ายๆงานลองจอนอะแต่ว่ามันจะเป็นเนี่ยค่ะ เลกกิ้งอะแต่เป็นเลกกิ้งที่หนาแล้วก็เนื้อดีข้างในมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นขนๆอย่างเงี้ย ใส่แล้วอุ่นมาก สามารถกันหนาวได้จริง แนะนำมากๆเลยถ้าใครจะมาอังกฤษจะซื้อตัวนี้ โอเคอะคือมันราคาประมาณ 500 600เนี่ยแหละมั้งแกมจำไม่ได้หรือ 700เนี่ยแหละแม่แกเป็นคนซื้อมาให้ไงมันน่าจะมีขายตามแบบคล้ายๆร้าน ขายเสื้อกันหนาวอะไรพวกเนี้ยค่ะ ไปดู แล้วก็ได้เสื้อมาให้จากประเทศไทยแล้วก็มาที่ญี่ปุ่น แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นของที่ไทยแล้วก็มารวมในนี้เลย นี่จะเป็นเสื้อของลาคอสตัวนี้ เป็นเสื้อที่ไม่ควรใส่ที่ไทย เพราะว่าจะทำให้ร้อนมาก ร้อนมากๆเลย แต่ว่าใส่ในอากาศหนาวๆเนี่ยโอเค จะเห็นได้ว่าแกมแพ็คทีมใส่กับพ่อกับแม่ใน IG เหมือนเดิมนะคะ มีกาแฟที่เราขนมาจากไทยนะคะ เป็นกาแฟแบบของ Magic Slim อ่ะ มันจะรสชาติคล้ายๆตัวกาแฟลดน้ำหนักใน 7-Eleven อะที่ซื้อมาเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรแกมกินมาตั้งแต่ตอนแกมประมาณม.6 อะกินมาตลอดไม่เคยหยุดเลย แล้วก็ เวลากินมันจะมีความรู้สึกอิ่มๆอะจะรู้สึกอิ่มคือมันอิ่มกว่ากินกาแฟตัวอื่น แล้วมีความรู้สึกว่าไม่ค่อย อยากกินอาหารหรือว่าอยากกินจุบจิบอะไรมาก พอกลับไทยก็เลยซื้อมาตุนอีกเหมือนกัน กลับไทยแล้วก็ตุนยาเยอะมาก อันนี้จะเป็นยาสำหรับเขาเรียกว่าอะไรทาแก้ปวด เพราะว่าช่วงนี้แกมออกกำลังกายด้วย แล้วก็เตียงแกมมันไม่รู้เป็นอะไรเหมือนมันเป็นหลุมหรืออะไรสักอย่างทำให้แกมปวดหลังบ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะ แกมก็เลยซื้ออันนี้มาเตรียมไว้นะคะ แล้วก็มียาแบบพวกทิฟฟี่ พวกเขาเรียกว่าอะไรไทลินอลอะไรพวกเนี้ย แล้วแต่เวลาวันไหนไม่สบาย คือแกมแนะนำจริงๆสำหรับคนที่กำลังจะไปต่างประเทศหรือว่าจะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย ให้ซื้อยาที่คิดว่าตัวเองจะใช้เก็บไว้ อาจจะเป็นแบบตัวเองอาจจะไม่ต้องใช้หรือว่ากันไว้ก่อนก็ได้อย่างเช่นแบบ ยาพวกยาแก้ปวดท้องเฮ้ยลืม อันนี้ก็ซื้อมาจากสยามเหมือนกันโบนันซ่าไอตึกตึกตึกนั้นนั่นแหละ มันจะมีร้านขายเครื่องประดับอยู่ใช่ปะแกมไปได้อันนี้มา มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่ใส่คอเนี่ยที่ใส่คออย่างเงี้ย มันไม่แพง 79 บาทเองที่อังกฤษขายแพงมาก ก็เลยไม่กล้าซื้อรอกลับไทยดีกว่า แล้วก็มีที่ใส่คออีกเหมือนกันนะคะเป็นอย่างนี้นี่ ก็เอาไว้ใส่นั่นแหละอย่างนี้ ที่ไทยได้อันนี้มาด้วยตลกปะ เป็นอันที่แกมใช้แล้วด้วยเป็นอันที่แบบที่บ้านแกมใช้อะเป็นแปรงซักผ้าเนื่องจากว่าที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมซักมือแกมอะเป็นคนที่ว่าชอบซักผ้าโดยการใช้แปรงเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันสะอาดกว่าการที่ว่าเราซักเครื่องอย่างเช่นตรงเขาเรียกว่าอะไรอะตรงจักรแร้เราแหละพูดตรงๆเลยก็มันซักแล้วมันแบบมันสะดวกกว่าก็เลยเอาอันนี้มาเพราะว่าไม่อยากใช้รวมถึงแปรง3อัน135 บาท ที่ซื้อมาเพราะว่าอะไรรู้ปะคือมันนุ่มมากซื้อมา <laughs> ตลกดีนะคะแต่ว่าก็ได้อันนั้นมาแหละ เป็นอาหารบ้างได้ซุปมา2อันซุปเต้าเจี้ยวกึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ซุปเต้าเจี้ยวแดง ที่จริงน่าจะซื้อพวกน้ำพริกมาใช่ป่ะแต่เปล่าแกมได้อันนี้มาที่อังกฤษก็มีขายแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงหยิบอันนี้มานะคะมีขนม S&P ที่ซื้อมาให้น้องๆที่ร้านนะคะเป็นเด็กๆนี่แหละนี่เป็นฝอยทองแล้วก็มี mini bean cake ปอเปี๊ยะขนมปอเปี๊ยะแกว่ามันไม่น่าจะสู้ขนมปอเปี๊ยะแบบปกติได้อะแต่ก็ซื้อมานะแล้วเราก็ซื้ออันนี้มากินเองคือแพงมากอันนี้ซื้อที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทางออกของสุวรรณภูมิอะค่ะใน King Power อะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์รสต้มยำซึ่งอร่อยมาก อยากให้แม่ส่งมาให้อีกคือแบบอยากให้แม่ส่งแบบซื้อจากเซเว่นก็ได้อันนี้แพงมากถุงนึง300 บาทแต่เราก็รู้ๆกันอยู่ใช่ป่ะว่าใน King Power ของมัน จะแพงอยู่แล้วของพวก ของฝากอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ตอนแรกก็คิดอยู่หรอกว่าซื้อดีวะซื้อดีไหมวะหรือว่าไม่ซื้อดีเพราะว่ากลัวกินหมดอันนี้คือ Skippy Cream Peanut Butter ค่ะจะเป็นเนยถั่วแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบไม่เป็นช้างๆไม่เป็นก้อนๆอะไม่มีเม็ดๆอะ ที่อังกฤษแปลกมากคือมันมีอะแต่คือแคลอรี่มันสูงสูงมันแบบมันเยอะเยอะอะมันแบบ100 กว่า up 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 เลยอะขึ้นไปเยอะมากอันนี้ประมาณ1ช้อนโต๊ะเนี่ยประมาณ90แคลนะคะที่จริงแกมควรจะซื้อไอ้นี่มาด้วยแยมที่มันเป็นแบบ low sugar ที่นี่แบบไม่มี low sugar ขายแยมที่แบบลดน้ำตาลนะเราได้กระเป๋า2ใบจากเคสทิสตันมาเขาลดราคาเป็นกระเป๋าหน้าตาอย่างนี้ ที่ซื้อกระเป๋าหน้าตาอย่างนี้เพราะว่าเอาไว้ใส่พวกพาสปอร์ตด้วยพวก เงินด้วยเหรียญด้วยใส่ได้เยอะแล้วก็ใส่พวกสายอะสายพวกสายชาร์จ iPhone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากพกใบใหญ่ๆอย่างนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันกระทัดรัดกว่าสำหรับแกมนะ แล้วก็มีเสื้อนี้ที่เพิ่งได้มาอยากจะโชว์มากเลยเพราะว่าสวย เสื้อของ Adidas รีบซื้อเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้อง out of stock แน่นอน อันนี้ซื้อมาจากอังกฤษนี่แหละ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่แกมจะเอามาโชว์ให้เพื่อนดูคือกล้อง Sony Alpha 5100 ตัวใหม่ของแกม เขามีจัดเขาเรียกว่าอะไรอะเขามีจัดอีเวนท์ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะ แกมก็เลยไป ได้ตัวนี้มาตัดสินใจนานมาก ซื้อดีไม่ซื้อดี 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 แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วก็ได้กล้องตัวนี้มา เดี๋ยวเอามาทำรีวิวรวมถึงกล้องตัวนี้ด้วยว่าตัวไหนมันดีกว่ากันอะไรยังไงนะจ๊ะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอคือของอื่นๆกันปกติแกไม่ค่อยได้ทำวิดีโออะไรพวกนี้เท่าไหร่ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ส่วนวันนี้แกมลาไปก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบาย